สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา Channel ยังคงอยู่กับตอนคุณแม่ขาพาช็อปนะคะ Unbagging อีกแล้ว Unbagging Shopping นะคะ แต่ไม่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยที่วันนั้นที่แม่นุชพาไปดูไฟแล้วไปเดินก่อนวัน Black Friday วันหนึ่งค่ะ ไปเดินห้างคนเดียว แล้วพาแวะไปลองนะคะ ได้กางเกงมาจากร้าน Weekday นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากางเกงที่แม่นุชได้มาวันนั้น ราคาเท่าไหร่เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่เลยจ้าแม่นุชได้กางเกงมาหนึ่งตัวนะคะ นานๆทีจะได้ซื้อของราคาเต็มแบบนี้นะคะ กางเกงยีนตัวนี้ก็จะเป็นทรงคาร์โก้ยีนนะคะ จริงๆแล้วแม่นุชชอบ แต่พอดีว่าไปเจอตัวนี้แล้วราคาเบา ราคาไม่แรงเท่าเอ่อของ Off-White นะคะ ที่แม่นุชดูนั่นคือราคาแบบ ห้าหกพัน โครนอะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้ถึงจะเป็นราคาเต็มก็เป็นราคาเต็มที่พอสู้ไหวนะคะ จากร้าน Weekday เพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนๆที่แม่นุชนะคะ พาไปเดินห้างแล้วไปเจอกางเกงที่ถูกใจแล้วก็แวะเข้าไปลองในห้องลองนะคะ นี่แม่นุชจะให้ดูก็จะเป็นกางเกงยีนนะคะ สีเป็นยีนฟอกสีดำแบบนี้มาจากร้าน Weekday ไซส์ สามสิบแปด นะคะ เป็นทรงเขาเรียกว่าคาร์โก้ยีนนะคะ เป็นเหมือนกางเกงที่มีกระเป๋าอะไรแบบนี้ กระเป๋าเยอะๆแบบนี้ค่ะ นะคะ น่ารักดี จริงๆกางเกงทรงนี้จะออกมาช่วง Spring Summer นะคะ แต่ก็ยังฮิตอยู่ ยังฮอตฮิตอยู่ ยังไม่ลดราคานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมที่เอ่อสามารถปรับให้เป็นขาจ้ำก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ที่แม่นุชพาเข้าไปลอง แม่นุชเห็นแล้วคือชอบค่ะ แล้วชอบจากเอ่อดูจากเว็บไซต์ที่เขาขายออนไลน์ของ Off-White ด้วยแหละ แต่ว่าราคาคือแรงเกินไป แล้วแม่นุชไปเดินที่ร้าน Weekday ไปเจอกางเกงตัวนี้เข้า ถึงไม่ลดราคาแต่ราคาก็ไม่แรง มาดูกันว่าแม่นุชได้กางเกงคาร์โก้ยีนตัวนี้จากร้าน Weekday ที่ได้มาที่พาเข้าไปลองนะคะว่าได้มาที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาของเขาไม่รู้จะบอกว่ารวมค่าถุงอีกแล้ว เพราะว่าวันนั้นที่แม่นุชไปเดินอยากสวยค่ะ ดิฉันเลยไม่ได้พกถุงผ้าไป ก็จ่ายค่าถุงร้านนี้ค่าถุงของเขาอยู่ที่สองโครนนะคะ สองโครนตอนนี้หนึ่ง Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ สามจุดห้า ไทยบาทนะคะ สองโครนก็เจ็ดบาทนั่นเองสำหรับถุงกระดาษแบบนี้นะคะ กางเกงมาเข้าเรื่องกันเลยราคากางเกงที่แม่นุชได้มานะคะแม่นุชว่าเขาก็น่ารักดีเป็นซิป เป็นกระดุมสีเงินแบบนี้เป็นเอ่อ cargo ยีนที่เป็นกางเกงแบบ หลุดหลุดนิดนึงใส่น่ารักน่ารักใส่กับเสื้อกล้ามแม่นุชว่ามันน่าจะมีความแบบเก๋ๆสำหรับ summer สำหรับหน้าร้อนหรือว่าเป็น winter ก็ใส่ได้นะคะใส่ได้สบายๆเพราะว่าซื้อมาค่อนข้างเอ่อ แม่นุชซื้อมาเผื่อหนึ่งไซส์ค่ะจริงๆแม่นุชใส่ที่ไซส์สามสิบหกแต่แม่นุชอยากให้เอวเขามีความหลุดหลุดหลวมหลวมนิดนึงเข้าเรื่องกันเลยราคาที่แม่นุชได้มาอยู่ที่ เจ็ดร้อยโครนนะคะนานๆทีดิฉันจะได้ซื้อของเต็มราคานะคะเจ็ดร้อยโครนก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับกางเกงทรงยีนคาร์โก้ยีนตัวนี้ค่าถุงรวมค่าถุงด้วยก็อยู่ที่เจ็ดร้อยสองโครนนะคะหรือว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเนี่ยแม่นุชเห็นแล้วคือแบบ ชอบนะ ราคาถึงจะถึงจะไม่ลดราคาถึงจะก็ยังแพงอยู่นะคะสำหรับแม่นุชราคาแบบหลัก ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ขึ้นไปแต่ก็ยังถูกกว่าของเอ่อ High End Brand ของ Off White อะไรประมาณนี้นะคะแม่นุชว่าราคานี้ก็โอเคล่ะนะคะเดี๋ยวแม่นุชเอ่อลองในร้านให้ดูแล้วเนาะแต่จะทำคลิปเอ่อ try on กับเสื้อที่เป็นแนวแบบ เป็นแนวชิคๆอะไรให้ดูเนาะว่าคนวัย สี่สิบ บวกๆอย่างเรานะคะอย่างแรกเลยก็คืออย่าปล่อยให้ตัวเองเฉา มีเวลาก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะคะก็การทำคลิปก็เป็น passion อย่างหนึ่งของแม่นุชประมาณนี้แหละนะคะแม่นุชเอามา unbagging เอามาเปิดถุงเอามาเล่าเอามาเมาส์ให้เพื่อนได้ฟังกันนะคะว่านี่ที่ไปเดินวันนั้นได้กางเกงยีนมานะคะก็ประมาณนี้ค่ะแม่นุชก็ฝากไว้นะคะสำหรับช่องคุณแม่ขา Channel แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยที่แวะเข้ามาที่ทางช่องเรานะคะอย่าลืม support อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะก่อนจากไปก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะสำหรับวันนี้แม่นุชก็ล่ำลาไปพร้อมกับกางเกงยีนคาร์โก้ยีนตัวนี้ค่ะเดี๋ยวไว้ว่างๆจะทำคลิป try on ให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ บาย